นับถอยหลังการเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้กำลังเป็นเดิมพันครั้งสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์ต่อการกู้ศักดิ์ศรีในฐานะพรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศ อย่างที่รู้กันว่าการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 เกิดจุดพลิกผันเมื่อพรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนำสสเข้าสภาได้เพียง 53 ที่นั่งจากเดิมที่เคยทำได้เมื่อปี 2554 ที่ 115 ที่นั่ง โดยเฉพาะสนามกทมเมื่อปี 2562 ก็เป็นการเลือกตั้งที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้สสแม้แต่เขตเดียว แต่การเลือกตั้งในปีนี้ภายใต้กติกาบัตร2ใบก็เป็นสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์มั่นใจว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาดีกว่าเดิมและไม่สูญพันธุ์อย่างที่หลายฝ่ายปรามาสไว้ โดยในสนามกทมพรรคประชาธิปัตย์อ้างอิงผลคะแนนเลือกตั้งผู้ว่ากทมของดร.เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์และการเลือกตั้งสก.ที่ได้ผู้แทนมา 9 คน จึงเป็นเป้าหมายที่พรรคประชาธิปัตย์ตั้งเป้าการเลือกตั้งสสกทมครั้งนี้อยู่ที่ 6-9 คน และมีเขตประเมินว่ามีโอกาสชนะอาทิเช่น เขต 1 พระนคร ป้อมปราบสัมพันธวงศ์ดุสิตส่งเจิมมาศจึงเลิศสิริ เขต 2 สาทร ปทุมวัน ราชเทวี ส่งออนอนงกาญจนะชูศักดิ์ เขต 4 คลองเตย วัฒนา ส่งเอิร์ธพงศกร ขวัญเมือง เขต 21 ประเวศสะพานสูง ส่งกิจพล เชิดชูกิจกุล และเขต 33 บางพลัด บางกอกน้อย ส่งชนิน รุ่งแสง แต่สิ่งที่สำคัญของพรรคประชาธิปัตย์อยู่ที่คู่แข่งอย่างพรรคก้าวไกลที่ตั้งเป้ากวาดสสกทมไม่ต่ำกว่าที่พรรคอนาคตใหม่ทำไว้เมื่อปี 62 ในยุคธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นหัวหน้าพรรค ขณะที่พื้นที่ยุทธศาสตร์สนามเลือกตั้งภาคใต้พรรคประชาธิปัตย์ก็มีเดิมพันสูงไว้ที่ 30-40 ที่นั่งจากทั้งหมด 58 ที่นั่งแต่พรรคประชาธิปัตย์ต้องเจอด่านหินจากความนิยมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตพรรครวมไทยสร้างชาติที่เคยตอกย้ำชัดจากนิดาโพลในการสำรวจคะแนนนิยมคนภาคใต้เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม ปี 65 ที่ผ่านมา เป็นประเด็นสำคัญที่พรรคประชาธิปัตย์ต้องปรับเกมใช้ยุทธศาสตร์แตกทัพแยกกันเดินร่วมกันตี โดยเฉพาะการดึงอดีตหัวหน้าพรรคทั้งชวนหลีกภัยรวมถึงบัญญัติบรรทัดฐานมาเดินสายหาเสียงเรียกคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เจาะลึกไปที่พื้นที่เป้าหมายพรรคประชาธิปัตย์อยู่ที่ 7 เขตในจังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้านเกิดของบัญญัติเป็นพื้นที่เป้าหมายการกวาดสสยกจังหวัดให้ได้อีกครั้งแต่ต้องโฟกัสไปที่คู่แข่งอย่างชุมพลกาญจนะและกำนันศักดิ์พงศักดิ์จ่าแก้ว นายกอบจ.สุราษฎร์ธานีภายใต้สังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติ ขณะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชภายใต้การนำของบ้านใหญ่นายกต้อยกนกพรเดชเดโชนายกอบจ.นครศรีธรรมราชก็ส่ง2ลูกชายลงเลือกตั้งตั้งแต่แทนชัยชนะและเทพิทักษ์เดชรวมถึงลูกหมีสินชัยสุนทรมัตเลขานุการนายกอบจ.ที่มีเดิมพันของบ้านใหญ่เดชเดโชที่แพ้ไม่ได้เช่นกันไม่ต่างจาก9ที่นั่งจังหวัดสงขลาซึ่งถือเป็นฐานที่มั่นของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งนิพนธ์บุญญามณีรวมถึงเดชอิศขาวทองแม่ทัพภาคใต้ที่หมายมั่นปักธงให้ได้ไม่ต่ำกว่า5ที่นั่ง ยังไม่นับรวม4ที่นั่งจังหวัดตรังบ้านเกิดของชวนหลีกภัยกับอีก2ที่นั่งในจังหวัดพังงาบ้านเกิดจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคทั้งหมดเป็นสนามเลือกตั้งที่พรรคประชาธิปัตย์กำลังเดิมพันครั้งสุดท้ายภายใต้ตัวเลขสสเป้าหมายมากกว่าเดิมที่53ที่นั่งขึ้นไปกับโอกาสที่พรรคประชาธิปัตย์จะลบทุกคำสบประมาทกลับสู่การเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลให้ได้สำเร็จ